ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนทางช่องมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ทุกท่านสามารถสนับสนุนทางผมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ โดยการกดสั่งซื้อสินค้าของทางช่อง วิธีสั่งซื้อง่ายนิดเดียวครับ เพียงกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของคลิป คุณจะได้พบกับสินค้ามากมาย คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค คาถาเงินล้านเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ หลายๆคนใช้คาถาล้วนแล้วแต่จะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น ก่อนอื่นผมต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าการใช้คาถาล้วนแล้วเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ใช้แล้วสำเร็จเกือบทุกราย ที่ใช้ว่าเกือบทุกรายนะครับ การจะใช้คาถาสำเร็จนั้น เราต้องศรัทธาในคาถา ศรัทธาในอาจารย์นะครับศรัทธาในหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค ที่สำคัญทุกท่านก่อนใช้คาถาต้องเป็นคนดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผมเชื่อว่าการใช้คาถาก็จะทำให้คุณสำเร็จเร็วยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ที่สำคัญการจะใช้คาถาคุณต้องขยันทำมาหากินนะครับ ตามที่เราทำไหวนะครับ ไม่ใช่ว่ารอโชคลาภอย่างเดียว คือต้องทำควบคู่กันไปนะครับ ก่อนจะใช้คาถา อยากให้ทุกคนตั้งจิตสมาธิให้แน่วแน่ พร้อมนึกถึงหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค จากนั้นให้ท่องนะโมสามจบ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะ สวาโหม